เออ
สวัสดีค่ะ
เออ
พี่น้อง
เล่นไปเลยสบาย
ตอนนี้ Yaiplakonkho อยู่ในสวนพี่ชายจ้ะ นั่งอยู่ริมสระน้ำ สระเลี้ยงปลา ยายปลาพามาชมสวนชมสวน เอาไปไหนเงียบชิบละ
นอนไปแล้ว
เอา นอนไปแล้ว คุณตานอนหลับซะแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นมะปราง ต้นมะปราง สวนผสม ไร่สวนผสมคูมะนะ คุราพันธ์ มะนาว ลูกใหญ่ๆกำลังออกลูกจ้า
คราพันธ์ไม่ใช่คุราพันธ์
ค่าลาพันไม่ใช่เหรอ
เออคราพันธ์
อ่ะฮะ มะละกอ มะละกอ สวนผสมมีทุกอย่างจ้ะ มะพร้าวน้ำหอมนะ รอบสระเลยจ้ะ
กล้วยกระท้อน
กล้วย กระท้อนไปไปยาปาพาชม
ท้อนมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ ละมุด
อ่างเลี้ยงปลาไหล บ่อเลี้ยงปลาไหลจ้า พันเล็ก พันเล็ก มะนาวไทย อู้ ดกดีจัง พี่น้องเอ้ย นี่ เต็มเลยลูก สวยๆ เห็นบ่พี่น้อง มะนาว มะนาว มะนาวลูกใหญ่ๆ พาชมสวน พาชมสวน ข้างริม ข้างริมสระน้ำก็มีกล้วย แล้วก็
น้ำน้ำหอม
มะนาว อ่า มะพร้าวน้ำหอม
ลิ้นจี่
รินจี
ละมุด
ระมุด
กระท้อน
กระท้อนปุ่นนะเจ้าของอ่ะ นี่มีถั่วพูด้วย ถั่วพูกำลังออกฝักเล็กๆ ถั่วพู ยายปาพามาชมสวนเด้อ สวนพี่ชายยายปาเองเนี่ย ถั่วพู พามาชมต้นกระท้อน กำลังออกดอกจ้ะ กระท้อนกำลังออกดอก เห็นบ่พี่น้อง ดอกกระท้อน กระท้อนพันเนี่ยยายปาชอบกินมาก ยายปามาทุกปี มาทีไรยายปาก็จะมากินนะ เป็นสองกิโลนะ กระท้อน ปลูกไม่เยอะนะกระท้อนอ่ะ เป็นส่วนผสม มีมะปราง เอามะปรางกำลังมะปรางมาแซมนะ แล้วก็มี นี่จ้ะนี่กำลังต้นอ่อนๆ ใบอ่อนๆ มีมะนาว กระทอ้นห่อ พาไปดูละมุด นี่ป้าพามาดูละมุด ละมุดก็ลูกกำลังดกเลยนี่ละมุด เห็นไหม เห็นว่าลูกมัน พี่น้อง ลูกละมุด ละมุดละมุด กำลังออกลูกค่ะละมุด ที่นี่ทำสวนผสม ต้นแก้วมังกร อันนี้ของแก้วมังกรร้านแก้วมังกร แก้วมังกรแก้วมังกร ให้ปลาพาชม โอ้พี่น้อง กระทอ้นต้นนิดนึงออกดอกแล้วเด้อนี่เห็นบ่ ดอกเล็กๆนี่เห็นบ่ นี่กำลังออกดอกนี่ ดูมะนาวเด้อพี่น้อง ลูกย้ายใหญ่ เอ่อส่วนพี่ชายยายปานะเป็นส่วนแค่ไร่กว่าเองนะ เอ่อมีเงินเข้าตลอดเวลาเลยนะคะ เจ้าของสวนเฝ้าคุณตานู่น กล่อมคุณตานอนรับ ยายปาเลยพาชมเองเนาะ เพราะเป็นส่วน ที่ยายปา มาทุกปีนะคะ มะนาวจ้า มะนาวมีทุกต้นเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะ มะนาว ที่นี่ทำ เป็นสวนผสมเนาะนะคะ มีมะนาวส่วนมากรักๆใหญ่ๆคือมะนาวนะคะมะนาวพวง มะนาวไร่เม็ดนะ ทำปุ๋ยเองทำปุ๋ยมักเองอะไรเองทุกอย่างนะ อืมยายปาชอบดมกลิ่นมะนาว มันหอม เนี่ย ปาพาชม มะนาวไร่เม็ดจ้ะ ที่นี่นี่เขาได้เงิน ตลอดนะคะ มะนาวนี่เดี๋ยวก็มีคนมาเก็บขายมาเก็บมาซื้อถึงที่เลยนะคะ มะนาวมีมะม่วง มะปราง ต้นมะปรางหมดหน้าแล้วนะยังไม่ถึงฤดู ปุ๋ยเขาก็ทำเองจ้ะ ปุ๋ยทำจากเอ่อต้นผักตบผักแหน่อะไรเงี้ยนะคะเขามาปล่อยที่สระแล้วเขาก็ตักมาใส่ มาทำเป็นปุ๋ยต้นไม้นะคะ โดยทำปุ๋ยจากธรรมชาติโดยเฉพาะเลยนะคะ ที่สวนนี้นะคะ
มีน้ำหมักชีวภาพ
น้ำอ่ามีน้ำหมักชีวภาพด้วย นี่ก็มีมะม่วง
ถังเมื่อกี้น่ะ
นะคะ
น้ำหมักชีวภาพ
นี่มะม่วงนะคะ พี่น้องร่มเย็นร่มเย็น อากาศร่มเย็นมากอุ้ยมะนาวดกจริงเนาะพี่
มีบ้านน้อยไว้พักผ่อน
นี่ กล้วย
มะพร้าวน้ำหอม
ต้นไหนตายก็ปลูกแซมนะคะดูมะนาวลูกใหญ่ๆ ทุกลูกเลยทุกต้นเลยเด้อพี่น้องดู ใหญ่เท่ากำปั้นโอ้กำมือนึงเลยอะมะนาวลูก ใหญ่มาก
เชอรี่ ลูก
กล้วย
ลูกลูกเชอรี่
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
เชอรี่
เชอรี่
อ่า
ต้นเทอรี่เชอรี่อ่า
นี่ นี่
ต้นเชอรี่พี่น้องนี่กำลังออกลูก อ่า เชอรี่ เจ้าของสวนเจ้าของสวน อุ้ยน้ำลายแตก
อืม
เชอรี่เชอรี่
สันดามันร่วงหมดแล้ว มันต้น มันกำลังออก
ดูพี่น้องนี่กำลัง เห็นบ่ เชอรี่เชอรี่เชอรี่ กำลังเขียวเขียวเลย
กระท่อมก็มี
<laughs> ว้าว <laughs> อ่ะ ไหนต้นเป็นไงน่ะ
นี่นี่นี่
อ่าฮะ ระวังจะมาขโมยเด้อ ลงไม่ได้ <laughs> กระต้อม
กินแล้วขยัน
<laughs> สระน้ำผักบุ้งเด้อใครจะกินผักบุ้งมาเก็บเอาเด้อผักบุ้ง
ปลาบึก
ปลาบึก
ปลาหมอปลาท่อนปลาทุกชนิด
ปลาบึกปลาหมอปลาช่อนปลาทุกชนิดเจ้าของก็บอกมีทุกชนิด ต้นแค คา วู้ดอกคา ต้มจิ้มน้ำพริกไอพี่ ดอกคาดอกคา ยายปลาเห็นดิยายปลาจะเก็บดอกคา ไปจิ้มน้ำพริกต้มจิ้มพริกคุณตานอนรับแล้วบ้านหลังน้อยบ้านกระท่อมน้อยคอยรัก <laughs>
ตอนนี้สารมีกำลังโกน
กระท่อมน้อยคอยรัก คุณตาของพวกเธอนอนหลับกลนโครกโครกอยู่บนบ้าน กระท่อมน้อย ปุ่นนะดู ดูเจะตัวแสบเด้อปุ่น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 ขากระเพกกระเพกปุ่น
ขึ้นไปถ่ายนอนโกนหน่อยสิ ขึ้นไปไปถ่ายกำลัง
พาไปชมดูคุณตานอนรับบนบ้าน พาขึ้นบ้านน้อยบ้านน้อย บ้านน้อยในสวนมีสองหลัง อันนี้หลังข้างซ้าโอ้ยวิวสวยมาก พี่น้องเอ้ยวิวในสวนสวยไหมสวยไหมจ๊ะ พาไปชมพาไปชม พาไปดูคนนอนรับ คุณตา นอนรับอะไรนอนเล่นโทรศัพท์อยู่นี่
Não
พี่น้องดูสวยไหมบรรยากาศ บรรยากาศดีดี ที่หนึ่งไร่น้อยพี่เนาะ
ฮะ
ที่กี่ไร่หนึ่งไร่ใช่ไหม
สามสามสี่ไร่แหละ
อ๋อเนี่ยนะที่ที่ปลูกลงเลยมะนาวอะไรนี่นะ
ทั้งหมดเนี่ยที่ทั้งหมด
อ๋อ
ประมาณสี่ไร่สามไร่สี่ไร่
สี่ไร่นะคะพี่น้องแต่ที่ยายปาลงไปเมื่อกี้เอ่อป่ามะม่วงก็อ่ากระท้อนแล้วก็มะนาวนี่ประมาณหนึ่งไร่เนาะ ที่เห็นเมื่อกี้นะยายปาลงไปน่ะหนึ่งไร่นะอันที่ยังไม่เห็นนั่นอีก สามไร่นะคะ เป็นส่วนผสมที่ว่า
ที่ที่ในสวนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ไอ้นี่มันไร่เนี่ยสระปลาเนี่ย
โอ้สาปาหนึ่งไร่
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ในสวนนี่ประมาณไร่กว่าสองไร่แหละรวมเนี่ยเนี่ยสาม
อ๋อฮะ
ที่เดินอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เป็น มีเงินเข้าตลอดเนาะ มีเงินเข้าสะพัดเข้ากระเป๋าตลอดนะ <laughs> เห็นที่แค่นี้มีเงินเข้ากระเป๋าตลอดนะ ไม่ได้ทำแต่ส่วนนะจ้าแกะสลักไม้เอ่ยทำเป็นรูปกวางเอ่ยเดี๋ยวยายปาจะพาคลิปดูที่คลิปที่สองเด้อเดี๋ยวค่อยดูนะคะ นี่ทุบอะไรเนี่ย
หอยเชอรี่ให้ลูกให้ให้ลูกปลาไหล
ทุบหอย หอยเชอรี่ให้ปลาไหลกิน
อืม ถ้ามันโตแล้วประมาณตัวละกิโลกว่า
ตัวละหนึ่งกิโลกว่าพี่น้องใครกินบ่ ปลาไหลยายปลาบ่กินเด้อจ้ะ เอาคลิปนี้ยายปลาแค่นี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe Yaiplakonkho Channel เอ่อ อย่าลืมเขียนใต้คอมเมนต์ด้วยจ้า แล้วยายปาจะไปหาทุกบ้านเลย สวัสดีเด้อจ้า